แม่ก็ไม่ไปแต่ว่า ผู้ชายมาทำ ป้าป้าป้าไปจะไป ทวีได้ ของเมียมี เมียมีแล้วแต่ว่าของตาป้าของเมียก็ ของให้ลงเลย ให้ลง บอกให้ลง เอ๊ะ พี่น้องอะไรให้พี่เขาแต่จักรยานไม่ได้หรอ พี่สาว
มาเร็ว <laughs> มาเร็วมียาเร็ว
มันไปแล้วอย่าเราตามไปกันแต่ว่าเมียเจ็บมากเลยอ่ะตัวก็เจ็บ
เจ็บอะไรอ่ะ
เจ็บโดนเขาอ่ะ เขามาขวางเราอ่ะ
ใครอ่ะ
พี่แฝง
พี่ฮานา
พี่ฮนา จะว่าพูดสิ เมื่อกี้จะว่าพูดว่าพี่แฝง เมื่อกี้จะว่าพูดว่าพี่แฝงขวาง จะว่าพูดว่าพี่แฝงขวางใช่ไหม ทำไมจะว่า พี่แฝงขวางอ่ะแล้วพี่ฮนาขวางเพราะพี่ฮนามันมาขวางเราอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ต้องมันหรอกไม่เป็นไรพี่ฮานาเขา
พี่ฮนาเขาเพื่อของมียาเต็มแต่ว่าของจะว่าไม่มีรังผึ้งหรอก
รังผึ้งคืออะไรอ่ะ
เมียรู้เปล่าพาตัว จะซื้อเป็นครอบครัว ครอบครัวของเล่น
อ๋อเป็นชุดเหรอ เป็นครอบครัวของเล่นเหรอ
จะไปซื้อเมียจะเอาไปหาเสียงกินได้
เอาวนวนตรงนี้ละวนตรงนี้ละเอาวนตรงนี้ละวนตรงนี้ละ
จะไปละจะว่านะ ตาตา ตา เอานี้เดี๋ยวให้เอาน้ำลายหยดกระเด็นไปแล้วให้เรา โอ๊ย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  ที่เอาชนะที่เอาชนะ เนี่ยจะว่า ไม่ตัวใหญ่เลยแต่พี่คนละตัวใหญ่กว่าแล้วใช่ เห็นไหมที่เขาตัวใหญ่กันหมดถ้าตะวันไม่กินนมเยอะจาวาก็จะไม่ตัวใหญ่ถ้าจาวากินแล้วเมื่อกี้
ใช่
ป้ามาวาน
กินกี่กล่อง
ป้ามาน่ะจะว่าให้กินนม มาว่าน่ะจะว่าให้กินนมของจาวา
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเอามาทางนี้เร็วมาทางนี้เร็วเดี๋ยวพี่ออมตีหัวเอามาทางนี้เร็ว มาเร็วมียามาแล้วโอ้ยระวังล้มด้วยมาทางนี้เร็ว
ตัวขัน
มียามาเร็ว
อยากทำให้ได้ เมียให้ตัวบังด้วย
จะไปด้วยกันไง
อะไรนะของเมียไหม อะไรเนี่ย ยาของตัวสูงมากอันของยา อะไรเนี่ยของมิยา
ว้าวใครใส่ให้คะเนี่ยสัมภาษณ์หน่อย ใส่สัมภาษณ์หน่อยใครใส่ให้คะ
ตัวค่ะ
จะใส่เองเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ว้าวเก่งมากเลยเอามายา พยายามหน่อยลูกพยายามหน่อย ไม่เป็นไรเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้
มันไม่ให้ใส่
ใช่ใช่ใช่ใส่ได้อันนี้แหละโอเคแล้ว พยายามดึงมาเลยใช้มือสองข้างเลยค่ะ โอเคแล้วก็ใส่ถุงรองเท้าด้วยค่ะ
อันนี้พี่หลัวใส่แล้ว มียาดูว่าจะมีตู้ลิ้นชักอันใหม่สีขาวยามียาจะไปดูที่หลังบ้านตัว
มียา ตู้ลิ้นชักอะไรคะ
ตู้ลิ้นชักก็ตู้ที่ใส่อันใหม่แล้วที่ซื้อสีขาว
หรอ ไม่พ่อไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ที่หลังบ้าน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  เออ
เก่งมากเลยลูกนั่นแหละนั่นแหละถูกต้องแล้ว
พี่ก็ใส่แล้ว
โอ้ย
พี่ก็ใส่แล้วเนี่ย มียาพยายามหน่อย โอ๊ย ไม่เป็นไรแต่ว่าไม่ต้องใส่ให้แต่ว่าเรา แต่ว่าไม่ต้องใส่ให้แล้วโอ้ยใส่เองได้ ก็ได้
โอเค
เดี๋ยวเราไปเล่นสนามกอล์ฟ เมียให้เมียเป็นแมวที่สนามหนูอยากให้ลุงเต้เป็นคนหนีหนูอยาก ให้ตะวันหนีด้วยหนูอยากเอาตะวันว่าที่ตะวัน
อะไรนะอะไรนะว่าอะไรนะ บอกว่าอะไรนะ
หนูอยากให้ลุงเต้เป็นคนหนีหนูอยากหนี
หมายถึงมิยาอยากไล่จับเหรอ แล้วมิยาจะเป็นอะไร
ให้ตะวันหนีด้วยหนูอยาก
มิยาอยากเป็นอะไรอะ จะเป็นซอมบี้เหรอ
ไม่เอาอ่ะ
แล้วมิยาจะเป็นอะไร
เราจะเป็นหนู
ลงตีจะ ให้มิยาวิ่งไล่จาวาแล้วกันอะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองตีบ้างวิ่งไล่มิยาแทนอะ
ให้พ่อเป็นทำวิ่ง
ว้า
และ
ย
บ้าน
พักอ่ะ
น้ำใส
อ่า
ดาวก็มีพลังน้ำแข็งเนี่ย
สองคนเลยไหม
พลังบาบ
อ่า ไอ้พลังอะไร
พลังม่วง
อะไรคะ พลัง
เราเป็นพลังตัวพลังบาบ
พลัง purple เหรอ พลัง orange เหรอพลัง orange เหรอ
บาบพาสบู่
อ๋อ
บาบสีฟ้า
bubble สีฟ้าโอเคอ่ะ
บาบเจนฟานู
ว้า ลุงตีเป็นซอมบี้แล้ว
น้ำแข็งไม่ใช่ น้ำแข็งไม่ใช่ละลายไม่ใช่เหรอ
อะไรนะ
น้ำแข็งไม่ได้ละลาย
อ๋อไม่ใช่ละลายเออจริงด้วยมันแข็งอยู่เนี่ย
ยาน้ำแข็งที่มาพลังน้ำแข็ง
เฮ้ยช่วงนี้แดด
ไม่ใช่มันไม่ใช่พลังน้ำแข็งยาแค่เป็นพลังม่วง
พลังโอเรต
ใช่หนูเป็นพลังม่วง
โอเรตเหรอ
ตัวจะเป็น พลัง เมียให้ตัวเป็นพลังอะไรดีอะ ตรงนี้มันเป็นดาวตรงก็เป็นดาวตรงก็เป็นดาวพลังดาว
ฮะ
power ดาว
อ้าว
power ดาวขอแล้วนะ
เป็น อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรสตาร์เหรอ
อันนี้คือพลังละอันนี้คือสี เหลืองอันนี้คือสีเขียวอันนี้คือสีชมพูแล้วก็คือสี ผู้ ไม่ใช่มันเป็นร่างสีชมพูแล้วแต่ว่าก็อันนี้ของยา อันนี้สีชมพู สีเหลือง
เฮ้ยจะมาพ่อจะเป็นซอมบี้แล้วเนี่ยมันน้ำแข็งจะละลายแล้วเนี่ย น้ำแข็งละลายแล้ว
มัน
เบหยุดก่อนหยุดก่อนก็ได้อะ
อันนี้
โอ้ยมีเด็กแอบมา
หนูเล่นแบบ
เป็นซอมบี้แล้ว
นี้ไม่เป็นอ่ะ
อ้าวเราไม่เป็นโอเค
ไม่เป็นตัวก็ด้วย
จะมาก็ด้วยเหรอแล้วจะมาเล่นกับพ่อตลอดจะมาบอกไม่เป็น
เนี่ยผีเราเจอกัน
กินอะไรอ่ะแล้วแกะยังไงอ่ะ
ส่วน
แกะยังไงคะ
แล้วก็ ฟันแตกก่อน
อืมฮึถังขยะอยู่ไหนคะจาวา มียาแกะได้ไหมให้มียาพยายามแกะเองแล้วกันลองดู เอาไปไหนอ่ะ ถังขยะเหรอ
ใหญ่
ไปกินที่ไหน อ๋ออ๋อ
ปิดประตู เดี๋ยวเราไปนั่งกินกัน มานั่งกิน
ข้างก่อนยายอุ
เฮ้ย
อ๋อไม่ใช่อันนี้สีไม่เป็นไร
มันจะฉีดใครบ้างก็ไม่รู้ว่า
จาวาวาดไว้
จะวางไว้ทำไมอ่ะ
ใช่เขาไม่ให้วาดใช่ไหมเพราะมันจะกระเปื้อนใช่ไหม อ่าจาวาแค่ไม่ เข้าใจมียายังไม่วาดเลย นี่กินอะไรคะกินอะไรคะเนี่ยนี่อะไรคะขอดูหน่อยอะ
อันนี้สีม่วง
สีม่วงอุ๊ยเข้ากับสีเสื้อจาวาไอเสื้อของมิยาเลยมิยาสีอะไรจาวาเสื้อมิยาสีอะไรคะ
อันนี้เขียวเขียว อันนี้มันไม่เหมือนกัน
อันนี้สีอะไรคะ
อันสีเขียวข้างเขียวไม่เหมือนของหนูสีม่วงค่ะ
สีเขียวภาษาอังกฤษเรียกอะไรคะ green อันนี้อะไรคะเนี่ย
purple
purple ไม่ purple แล้วก็เสื้อมิยาสีอะไร
ของหนูสีม่วง
สีม่วงภาษาอังกฤษเรียกอะไร
ตรงนี้ purple ตรงนี้สีเทา
สีขาวสีขาวใช่เหรอมันชื่อ
ขาว
grey ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ มันเป็นสีมัน เป็นสี
สีอะไรสรุป
ถ่ายกันมา
อ่ะเสื้อจะมาสีอะไร
เสื้อตัวสีลูก
สี blue แล้วอันนี้คือเรียกสีอะไรเนี่ยสีมีสีอะไรบ้างเราบอกหน่อยอ่ะ
Rainbow
rainbow rainbow ประกอบไปด้วยสีอะไรบ้าง
สี
สีอะไรบ้างสีอะไรบ้าง
สีเขียวสีเขียวเหมือนกันเลย
สีเขียวภาษาอังกฤษเรียกอะไร สีเขียวภาษาอังกฤษเรียกอะไร
Green
แล้วมีสีอะไรอีกอ่ะ
เหมือนกันเหมือนกันเลย
นั่นน่ะที่เสื้อเนี่ยมีสีอะไรอีก เนี่ยมีสี
Purple ไม่ใช่
อ่ะแล้ว
อันนี้คนนี้
เนี่ยสีอะไรเนี่ยเนี่ยสีอะไรเนี่ย
yellow
yellow แล้วอันนี้คืออะไร
มีสีม่วงจาวาสี เขียวไม่ใช่เหรอ อันนี้สีบลู อันนี้สีเขียว อันนี้สีเหลืองอันนี้สีเขียวอันนี้สีฟ้าอันนี้สีชมพูไม่ใช่เหรอ พ่อบอกกับลูกนะนะ
โอ้ยอย่ารีบกินมากเดี๋ยวติดคอนะ ติดคอ ตายเลยนะ
พ่อช่วยบีบให้น้องหน่อย
ไม่ต้องจะมาบีบเองได้เลยค่ะมิยายังบีบเองเลยกินให้หมดเลยนะมิยาเหลือก้นมันอีกกินให้หมดเลยนะลูกเหลือก้นมันบีบมา
หมดเลย
นั่นไงข้างก้นยังอยู่สีม่วงยังอยู่ไหมอยู่ไหม เคาะมาเคาะอาปากนะเคาะเคาะลงไปเคาะลงไป
พี่ตัวกินหมดแล้ว
ดูมิยาเก่งมากค่ะไม่ออก <laughs> โอเคเอาไปทิ้งเลย
หนูดูดไม่ออก ตัวกินแล้วเมื่อกี้ตัวกินข้างบน
เอาไปทิ้งก็ได้ไป
ของหนูมันยังเหลืออยู่แต่ว่า
เอาไปทิ้งด้วยเอาไปทิ้งอ่ะ
เอาไปทิ้งไหน
กินแล้วก็ไปกินน้ำ กินระวามากินน้ำด้วยแล้วก็ออกมาเล่นนอกบ้านได้เลย
ไปกินน้ำ
นั่นแหละที่ยาย
สนามนอกบ้าน
ได้โอเคใส่รองเท้าเลยค่ะ
น้องอย่าลุยเองนะไปสำลักน้ำนะ
อ่ะ
ใส่รองเท้าน้องใส่รองเท้าบูท
ไม่ต้องเท้าบูทค่ะเดี๋ยวล้มเท้าบูทวิ่งไม่ถนัด เดี๋ยวล้มใส่รองเท้าผ้าใบใส่เองค่ะมียายังใส่เองอะดูดูมียาใส่เองเลย
ไม่ได้
เอาจะวาเร็ว ใส่รองเท้าเลยค่ะ
เฮ้ยมามองทำไม
ใครมอง
เขา
ฮะ
บอกโอ้
อ๋อ
ข้างนอก
ข้างนอก
แม่จะเล่นตรงนี้ไหม
อ่ะใส่รองเท้ากันเลยค่ะฝึกใส่กันเลยนี่เด็ก3 ขวบครึ่งนะฝึกใส่รองเท้ากันนะ
นี่ค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ
โอ๊ย อาจเป็นแต่ว่า ไม่มีตู้เหมือนหนู
ตู้อะไรนะ
แต่ว่าไม่มีตู้เหมือน เราไม่มีที่ตู้ใส่รองเท้าพ่อซื้อให้หน่อยไหมที่ตู้ใส่รองเท้า ที่ตู้ใส่รองเท้าต้องอยู่ตรงนี้ แล้วที่ ประตูต้องอยู่ตรงนี้นี่ค่ะ
ใช่
นี่ค่ะ
ไหน ซอมบี้
แต่ว่าข้อมีพลังน้ำแข็งไม่ใช่หรอเมียก็แอบเนี่ยเมียมาแอบ
เฮ้ยเจาะพลัง
พลังน้ำแข็ง
เป็นน้ำแข็งแล้ว เฮ้ยมันอากาศมันร้อนช่วงนี้น้ำแข็งจะละลายแล้ว ตรงนั้นมีที่แอบที่ไหนต้องแอบตรงนั้นค่ะ
ไหนอะ
นั่นค่ะตรงต้นไม้นั่นค่ะ เจ้าเด็กๆนี่หายไปไหนกันหมดนะ เราต้อง
ดูนี่ค่ะ
เอ้าอยู่นี่เหรอพลังอ้าว พลังอะไรคะ
เป็นพลังสายม่วง
พลังสายม่วงเหรอ
แต่ว่าเป็นพลังสาย ฟ้า
พลังสายฟ้า
พลังสายฟ้าด้านล่าง พลังสายฟ้าด้านล่าง
ซอ มบี้เอาสายฟ้าเต้นรำเหรอโอเคได้
ที่ชูชายพ่อนอน
สมมติพ่อนอนแล้ว
แม่ดูสินอนแล้วแม่เราไปกันเราไปเล่น
เอ้ยจะตื่นแล้วจะตื่นแล้วตอนนี้จะตื่นแล้วตื่นแล้ว ต้องหาหน่อยละ อ่า พ่อวิ่งตามจาวานะ มีอาเสร็จยังเร็วๆเลย โอ้ยจาวาวิ่งเร็วจังเลยอ่ะโอ้ยจาวาต้องตัวสูงแน่นอนเลยเพราะว่าเนี่ย เอาอีกแล้วเหรอ
เก่งมากได้เก่งมากได้เก่งมาก
เอานี้เหรออันนี้ไม่ดีไหมเอาของเราดีกว่า
อันนี้
อันนี้ไม่ดีไม่ดี ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรจะว่าอันนี้ไม่ดีลูกอันนี้มันลื่นเดี๋ยวจะว่าล้มเดี๋ยวจะว่าล้มเอานี้ดีกว่า ไปเลยพ่อวิ่งตามจาวาไหม โอ้โห very fast โอ้จาวาอันนี้คือทำอะไรนะเมื่อกี้ทำอะไร
คืออันเบรก
อันนี้คืออะไรนะ อันนี้คือเบรกเหรอโอ้เก่งมากเลยใครสอนเนี่ย
ตัว
รู้เองเหรอ อ่ะไป <laughs> เลย เมียร้อน ไม่ไหวละเออ แต่ให้จาวายังไหวอยู่จาวา เราต้องออกกำลังกายเยอะๆมียาบอกให้ป๊าป๊าติดแอร์ บนถนนด้วย อะไรจาวาอะไร
หนูแค่ไปใส่ถุงเท้าหนูแค่ไปใส่รองเท้าเสือแต่ว่าก็
โอเค
หาย
ก็จิมียาบอกว่าร้อนไง เอาจะให้มียาเล่นอันนี้บ้างไปสลับกันอ่ะมียาลองอันนี้มา
มาลอง
ลอง test อันนี้ก่อน วาย มียาลอง test อันนี้ก่อนให้เขาลอง test อันนี้
ป้าป้าขอลองเทปได้ไหมได้ อ้าวให้เธอลองเทปมั้งไหม
ได้โอเคไปเลย อันนี้มันเร็วไหมมียาอันนี้เร็วไหมสีชมพู
ไม่มีปุ่ม
สีชมพูเร็วไหม
ว้าว
จะว้าวนมาทางนี้
บอกที่นี่นี่มาสวย จะมาตรงนี้มีหัวใจด้วยนะอย่าเอาให้ตัวหน่อย ก็จะว่าเป็นคนแปะเองอะ
เอามาเร็ว ไปอีกรอบไหม
ดูของน้อง
เฮ้ยนี่หัวใจของใครเนี่ย อันนี้ของใครเนี่ย
ไม่อยากแบะอันนี้ให้รัวแปะหน่อยไหม ของรัวไม่สวยเนี่ยแปะให้น้องหน่อย
ไหนของจาวา หมายถึงอะไรอะหมายถึงอะไร อ๋ออันนี้เหรอวันนั้นมียาจาวาแบ่งให้มียาไปไม่ใช่เหรอพอให้เขาไปให้ไปเลยไม่ต้องแบ่งแล้วไม่ต้องติดมาแล้ว
อย่าให้ตัวลองเทสอันนี้มากไหม
อ่ะพอแล้วอันเดียว
เมียขอตัวเทสอันนี้ก่อนไหม
เอาไง
รู้ป่าว่าอันนี้มันเทมาก เอาจะว่าอยู่ก่อนจะว่าอยู่ก่อนอันนี้มันเป็นสีชมพูกว่านี่คือสีชมพูอันนี้คือสีเหลืองนี่คือสีฟ้าเนี่ยอันนี้คือสีขาวแล้วก็สี
เอามาเลยอะไร พี่วาขี่เลยเอามาขี่คันนี้เลยใช่ไหมเอามาเลย
หัวใจเจ้าค่ะที่มาที่ฟ้าที่จะกับไปกับ
เฮ้ยลงมาชนด้วย
เฮ้ย
ว้า
เ
จังหวะนี้นะนับไปเลยจังหวะลูกได้ดีได้แล้ว อ้าว อันนี้คือทำอะไรคะเนี่ยเอามาชนกันเหรอ
อยากให้คุณจี เป็น
เป็นซอมบี้เหรอ
ไม่เอาอยากให้คุณจีเป็นปลาวาฬน่ารักน่ารัก
อ๋อเป็นปลาวาฬเหรอแล้วปลาวาฬน่ารักมันจะวิ่งควบกันยังไงอ่ะมันก็วิ่งไล่กันไม่ได้เนี่ย
ก็มียาว่ายว่ายว่ายสิ
มันมีแต่ เอาเหรอ
ว่ายมาว่ายมา
เป็นปลาวาฬเป็นปลาวาฬก็ได้
หนูเคยเป็นนางเงือกด้วย
อ๋อปลาวาฬจะมากินนางเงือกแล้วจะมาด้วยอ้าว อะไรนะ
นางงามตัวนางเงือกนางงาม
นางงามด้วยเหรอ
มีบอลลงมาแล้ว
มาเลย
เป็นนางเงือก พ่อใส่รองเท้า
เป็นปลาวาฬแล้ว
แต่ว่าใส่รองเท้าพอ
เอาใส่รองเท้าก่อนเอา
แต่ว่าใส่รองเท้ามันไม่
โอเค
ปกติเป็นนางเงือก
โอเคได้ได้โอเคค่ะ
แต่ว่าใส่รองเท้าไม่ใช่นางเงือก
อ้าวมีรองเท้าหลุดแล้วค่ะหยุดก่อนเลยหยุดเลย โอ้เอา เอานั่งเลยนั่งเลยโอเคนั่งเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่ได้ลุกขึ้นเอง
ไม่เป็นไรค่ะ โอเคยาวาไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ให้มียาลุกขึ้นเองอะ มียาเขาจะเก่งนะ อ่า เอาเลยใส่สองมือเลยค่ะ
เขาไม่อยากให้เราด้วยอ่ะ
อะไรนะดีแล้วลูกไม่เป็นไรเราไม่ได้ต้องช่วยทุกครั้งค่ะเพราะว่าบางที
อันนี้มันไม่ใช่ของจาวาเฉยๆมียามันหลุด อันนี้
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรอ่ะจะวาเล่นเลยเล่นต่อเลย นี่อะไรอ่ะอันเนี้ย
จะว่าไปใส่นี้ทำไมอ่ะ
ก็พยายามใส่เข้าสิลูก
เมื่อกี้มันหลุดใส่หนู
เอาใหม่ทำงั้นไม่ถูกค่ะต้องยกเท้าขึ้นมาเร็วยกเท้าขึ้นมานั่นแหละถูกต้องแล้ว
เหมือนจะว่าเปล่า
จริงมากนั่นแหละ
จะว่าเหมือนจะว่าจะไม่ลงนะ
ใช่แล้วมียาล้มบ่อยมากนะต้อง พัฒนานะต้องปรับปรุง
แมวมาจะมาแมวมาพวกเรา เนี่ยแมวมาพวกเรา
ได้เล่นเล่นได้
ขอดูก่อนยาขึ้นไปดู
ก็เล่นเล่นไปก่อนได้ไหมเดี๋ยวมาเล่นด้วย เดี๋ยวเล่นเลยเดี๋ยวเล่นหนักเลยอ่ะ ตบเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงมาเลย ทำอะไรคะ
อันนี้มันมีรอยแมวเขาทำแบบรอยแมว
ใช่ใช่ใช่ก็ทำน่ารักไปเราไปข้างนอกกัน
อันนี้จะว่าไม่ใช่จะว่าอันนี้ จะว่าไม่ใช่ทำอันนี้
ใช่ไม่ได้ถามลูกไป อ้าย ไปสกูตเตอร์ต่อเลยค่ะ อ้ายเจ้าแมว อ้าย เอาพ่อเป็นซอมบี้บ้างแล้วอ้าย เจ้าวาก็เป็นแมวเหรอ จะเป็นแมวเหรอ เฮ้ยเจ้าแมวอย่ามากัดนะ อ้าว โอ้ย เฮ้ยเจ้าแมว เฮ้ยเจ้าแมว เห็นเลยว่าโดดไม่ถึง <laughs>